SteelSeries Arctis 7P Wireless เพราะหูฟังตัวนี้ทำออกมาเพื่อ PlayStation 5 โดยเฉพาะครับ สวัสดีครับ รายการ BaNANA Gaming รายการสำหรับเกมเมอร์ตัวจริงกลับมาแล้วครับ กับผมนายจอห์นวักเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ นี่แอบแบลนิดนึงครับ ช่วงนี้ครับอย่างที่รู้ๆกันครับ เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วครับ มีเครื่องเกมเครื่องหนึ่งครับที่กำลังฮอตฮิตอยู่มากในตอนนี้ครับ นั่นก็คือ PlayStation 5 นั่นเองครับ ซึ่งใครหลายคนที่จองกับ BaNANA ทัน ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ที่เราจะได้เครื่องเพลย์เนี่ยไปกอดไปเล่นสมใจครับแต่สำหรับตัวผมจองไม่ทันครับเศร้าหนักเลยครับเมื่อเราพูดถึง PlayStation 5 แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูหูฟังตัวนี้ดีกว่าครับว่า มันเจ๋งขนาดไหนครับ เพราะหูฟังตัวนี้ทำออกมาเพื่อ PlayStation 5 โดยเฉพาะครับ นั่นคือ steelseries Arctis 7P Wireless นั่นเองครับ ที่บอกว่าตัวนี้ครับออกแบบมาเพื่อ PlayStation 5 นั้นยังไงล่ะครับ เพราะว่าหูฟังตัวนี้รองรับการฟังเสียงแบบ 3D ครับ ที่มีเฉพาะบนเครื่อง PlayStation 5 เท่านั้นครับ เฮ้ย เป็นไง ใครที่ได้เครื่อง PlayStation 5 ไปแล้ว ตัวนี้ขอแนะนำเลยครับ ก่อนจะไปดูความเจ๋งกันครับว่ามันเจ๋งยังไง เดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่าว่าอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างครับเริ่มจากนี่ครับแกะกล่องมาก็เจอหูฟังตัวนี้ครับเจ้า steelseries Arctis 7P ตัวนี้ครับสีสันสวยงามมากครับบอกไว้ก่อนครับว่าเจ้าหูฟังตัวนี้มีทั้งหมด2สีครับมีสีดำและสีขาวครับเหตุที่ผมเนี่ยเลือกสีนี้มาก็เพราะว่าสีนี้เนี่ยทำล้อกับ PlayStation 5 นั่นเองครับใครหลายคนที่เห็น PlayStation 5 จะรู้ว่า PlayStation 5 นั้นใช้สีหลักคือสีขาวครับนี่ครับตัว SteelSeries ก็เลยออกแบบสีขาวออกมาให้ล้อกับ PlayStation 5 นั่นเองครับยังไม่พอครับยังแอบสีน้ำเงินไว้แซมๆตามจุดต่างๆของหูฟังด้วยครับนี่ครับดูตรงนี้ครับมีโลโก้ SteelSeries ที่เป็นสีน้ำเงินข้างในครับนี่ตรงเฟรมตรงนี้เห็นไหมก็มีสีน้ำเงินเหมือนกันครับตรงหูฟังข้างในครับก็แอบสีน้ำเงินไว้ตามจุดต่างๆครับซึ่งล้อกับเครื่อง PlayStation 5 ได้ดีมากครับเรียกได้ว่าถ้าซื้อเจ้าหูฟังตัวนี้ไปวางข้างเครื่อง PlayStation 5 บอกเลยว่านึกว่ามากับชุดมันเลยทีเดียวเลยมาต่อที่ดีไซน์ครับวัสดุการออกแบบครับหูฟังตัวนี้ครับใช้พลาสติกเนื้อดีมากครับนี่เคาะกันงองงแงงเลยให้ดูครับแล้วก็ตรงนี้ครับที่เป็นเฟรมไว้ครอบหัวตรงนี้ครับใช้โลหะเนื้อดีครับโลหะเนื้อดียังไงคุณจะยืดคุณจะบิดคุณจะทำอะไรมันไม่เสียทรงนะนี่เป็นโลหะเนื้อดีที่ยืดหยุ่นตัวเองได้ดีมากครับที่สำคัญคือตัวนี้นี่เห็นไหมไอ้ผ้าที่อยู่ตรงนี้ที่ไว้รองหัวเนี่ยอันนี้คือเอกลักษณ์สำคัญของแบรนด์ SteelSeries ที่มีมาอย่างยาวนานแล้วนั่นคือมันคือผ้าที่ใช้แบบเดียวกับวงการ sportswear ครับคือวงการนั่นแหละพวกนักกีฬาเขาใช้ผ้าแบบนี้กันคือมันจะให้ความยืดหยุ่นที่ดีครับเนี่ยดึงนานเท่าไหร่มันก็จะไม่ย้วยครับแล้วมันก็จะกลับคืนตัวได้ดีครับซึ่งแบรนด์ SteelSeries เนี่ยตัวเนี้ยถือว่าเป็นจุดเด่นอีกข้อหนึ่งของเขาครับส่วนตรงนี้ตรงโฟมครับโฟมตรงนี้ครับถือว่าเป็นโฟมที่นุ่มแล้วก็ผ้าเนี่ยออกแบบได้ดีครับแสดงว่าใส่ได้นานแล้วก็เล่นเกมได้นานครับไม่เมื่อยหูไม่ร้อนหูอย่างแน่นอนครับมาที่ตัวนี้ครับเห็นยืดๆเป็นติ่งตรงนี้ครับไม่ใช่อะไรที่ไหนครับมันคือไมโครโฟนนี่ยืดออกมาได้เป็นไงหรูหรา หมาเห่ามากครับตัวนี้ไมโครโฟนตัวนี้ครับดียังไงครับมันคือไมโครโฟนแบบ Clear Cast ไมโครโฟนแบบ Clear Cast คือไมโครโฟนที่ตัดเสียงรอบข้างได้ดีมากครับเวลาเราพูดแล้วมีเสียงข้างๆเนี่ยดังอะไรเงี้ยมันจะไม่รับเสียงข้างๆหรือเสียง ambient เข้ามาเลยครับมันจะเอาเฉพาะเสียงพูดของเราเท่านั้นครับสามารถยืดหดได้นี่คือไมค์แบบ Clear Cast ครับแล้วก็มีปุ่ม control ทั้งหมดอยู่ด้านล่างครับนี่เห็นไหมนี่อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มจากฝั่งขวานี่ก่อนนะฝั่งขวาครับจุดแรกคือปุ่มปิดเปิดหูฟังนั่นเองแค่กดก็เปิดได้เลยครับไม่ได้เปิดยากเลยครับซึ่งตรงนี้จะมีไฟเตือนด้วยนะว่าถ้าเปิดแล้วมันจะมีไฟสีเขียวขึ้นครับเปิดให้ดูเลยต่อไปครับคือตรงนี้ครับวงล้อครับตรงนี้ครับคือวงล้อ side tone วงล้อ side tone คืออะไรครับวงล้อ side tone คือที่สำหรับเปิดเสียงให้เสียงไมโครโฟนตัวนี้เข้ามาที่หูฟังของเราครับเราจะได้มอนิเตอร์เสียงของเราได้ว่าเราพูดชัดถ้อยชัดคำขนาดไหนหรือเราพูดดังพูดค่อยขนาดไหนครับซึ่ง side tone ตัวนี้สามารถดึงเสียงไมโครโฟนเข้ามาได้ครับนี่ซึ่งเวลาเรา cast เกมเราเล่นเกมอย่างเงี้ยก็จะได้ยินเสียงตัวเองอยู่ในหูฟังเหมือนกันครับแต่เขาสามารถปิดได้เหมือนกันครับต่อมาครับฝั่งนี้ครับนอกจากมีไมค์ Clear Cast ตัวนี้นะก็จะมีตรงนี้ครับปุ่ม mute ไมค์ปิดเปิดไมค์ได้ครับต่อมาเป็นตรงนี้ครับวงล้อที่ไว้สำหรับปิดเปิดเสียงนี่เขียนว่า volume ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับรูนี้เป็นที่เสียบสาย AUX 3.5 ครับซึ่งมันต้องใช้สายของมันโดยเฉพาะนะใครที่มีโทรศัพท์มือถือหรือเกมพวก Nintendo Switch เสียบช่อง 3.5 ได้ก็ใช้คู่กับสายตัวนี้ได้เหมือนกันครับต่อมาครับก็จะเป็นตรงนี้ครับเห็นรูตรงนี้ไหมมันคือรู 3.5 แต่อย่าเพิ่งงงไอ้รู 3.5 กับรูเนี้ยมันใช้งานต่างกันครับไอ้รูเนี้ยไว้สำหรับเสียบกับเครื่องเล่นเกมนะแต่ไอ้รู 3.5 ตรงนี้ไว้สำหรับเสียบแชร์เพลงหรือแชร์พวกเสียงเล่นเกมเนี่ยกับหูฟัง SteelSeries ตัวอื่นครับสมมุติเราเล่นเกมอยู่เราใส่หูฟังตัวนี้อยู่ใช่ไหมแล้วเรามีเพื่อนเราเล่นอยู่ข้างๆแล้วเพื่อนเราเนี่ยมีหูฟังอย่างนี้อีกตัวหนึ่งแล้วก็แค่เสียบไอ้แจ็ค 3.5 เนี่ยไปที่หูฟังเขาครับก็จะสามารถแชร์เสียงเกมด้วยกันได้จะไม่ต้องเสียบไอ้ให้มันโยงยางเยอะแยะไปหมดสุดท้ายครับรูนี้ครับก็คือที่เสียบชาร์จครับเป็น micro USB ครับนี่คือดีไซน์คร่าวๆของเจ้าหูฟังตัวนี้ครับต่อไปมาดูอุปกรณ์ในกล่องที่เหลือดีกว่าครับว่ามีอะไรอีกบ้างครับเริ่มจากตัวนี้ครับตัวเล็กๆจิ๋วๆนี่ครับมันคือ USB Type C Dongle Wireless ครับมีหน้าที่สำหรับไว้เสียบส่งสัญญาณเสียงจากเครื่องเกมเข้าที่หูฟังตัวนี้ครับใช้สัญญาณแบบ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ครับมันรองรับได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Android iPad หรือพวกโน้ตบุ๊กที่มี USB Type C แม้แต่คอมพิวเตอร์ก็รองรับครับซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าสัญญาณเสถียรมากๆเสียบแล้วไม่หลุดเลยต่อไปครับเป็นสายที่ให้มาทั้งหมด3สายครับมีอะไรกันบ้างสายแรกครับเป็นสายหัวเฉพาะของ SteelSeries อีกข้างหนึ่งเป็น AUX 3.5 ครับก็เสียบกับพวก Joy Play ได้เสียบกับเครื่อง Nintendo Switch ได้หรือเสียบกับพวกมือถือที่มี 3.5 อยู่ครับนี่สายต่อไปไปต่อครับสายนี้เป็นสายแปลงครับหัวข้างหนึ่งเป็น USB Type C ตัวเมียอีกข้างหนึ่งเป็น USB Type A ครับสายนี้ครับมีไว้สำหรับเครื่องเกมที่ไม่มีพอร์ต USB Type C แบบนี้ครับซึ่งก็สามารถแปลงได้ไม่ยากครับก็แค่ดึงสายตรงนี้มาแล้วก็เสียบเจ้าตัวนี้เข้าไปตรงนี้แล้วก็เอาด้านนี้ไปเสียบเข้าพวกอุปกรณ์เกมครับไม่ว่าจะเป็นพวก PC ตั้งโต๊ะที่ไม่มี Type C หรือไม่ก็โน้ตบุ๊กแล้วก็เสียบ Nintendo Switch ครับที่เป็นตัวรับตรงนี้มันจะไม่มี Type C แต่มี Type A ก็เสียบได้เช่นกันแล้วก็ PlayStation 4 ครับก็เสียบตัวนี้ได้เหมือนกันครับเพราะ PlayStation 4 เนี่ยไม่มี Type C ให้มานะต้องเสียบ Type A ตรงนี้เข้าไปครับส่วนสายสุดท้ายครับเป็นสายอันนี้เป็น Micro USB ครับ ใช่ครับพี่หนุ่ยอำพลนั่นเองจะบ้าเหรอไม่ใช่ไมโครคือไว้ชาร์จแบตนั่นแหละก็เสียบตัวนี้ก็เสียบเข้าคอมหรือเสียบเข้าเต้าชาร์จ5โวลต์10โวลต์ก็ชาร์จแบตได้เอาละครับเมื่อกี้เราพูดถึงดีไซน์แล้วก็อุปกรณ์ในกล่องไปแล้วเดี๋ยวมาดูสเปคของตัวนี้ก่อนว่ามันเจ๋งยังไงกันบ้างข้อแรกครับเจ้าตัวนี้ครับรองรับการใช้งานกับเครื่องเกมทุกแพลตฟอร์มเลยก็ว่าได้ครับไม่ว่าจะเป็น PlayStation 4 PlayStation 5 Nintendo Switch PC Mobile iPhone Android ใช้ได้หมดครับเพราะ SteelSeries เนี่ยเขาแถมพวกสายต่อเนี่ยมาให้จนครบครับไม่ว่าคุณจะเล่นแบบไหนก็ใช้งานได้หมดครับย้ำครับว่าถ้าอุปกรณ์เกมของคุณเนี่ยไม่มีพวกแบบ Type C แบบนี้ก็ต้องใช้แบบมีสายเล่นแบบมีสายไปนะอย่างพวก iPhone ต้องเล่นแบบมีสายมือถือที่แบบว่าไม่มี Type C อ่ะก็ต้องเล่นแบบมีสายครับซึ่งการเชื่อมต่อก็ไม่ยากครับอย่างที่บอกครับตัวนี้ครับใช้สัญญาณเชื่อมต่อแบบไร้สาย 2.4 กิกะเฮิรตซ์ครับไม่ใช่บลูทูธนะมันต่างกันยังไงถ้าเป็นสัญญาณไร้สาย 2.4 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยการเล่นเกมเราเล่นไร้สายเนี่ยจะไม่มี delay ครับแต่บลูทูธเนี่ยมันจะมี delay นิดนึงซึ่งตัวนี้ย้ำเลยว่าเล่นเกมแบบไหนไม่มี delay แน่นอนเครื่องไหนผมลองเสียบมาหมดแล้วไม่ delay เลยครับข้อต่อไปครับเกมเมอร์อย่างเราต้องชอบแน่นอนครับใครที่เล่นเกมหามรุ่งหามค่ำหูฟังตัวนี้ครับรองรับการเล่นเกมแบบไร้สายได้นานถึง 24 ชั่วโมงครับโอ้โหเล่นกันทั้งวันทั้งคืนครับเรียกว่าชาร์จแบตทีนึงครับเล่นได้ทั้งวันครับไม่ต้องกังวลว่าแบตมันจะหมดช่วงที่เราเล่นเกมอยู่นั่นเองครับส่วนย่านความถี่หูฟังตัวนี้ครับรองรับอยู่ที่ 20 เฮิร์ตซ์ถึง 20,000 เฮิร์ตซ์ครับซึ่งเป็นย่านความถี่ที่มี range ค่อนข้างที่จะกว้างครับสามารถรับเสียงได้ดีทุกย่านครับไม่ว่าจะเป็นย่านเบสเสียงกลางเสียงสูงครับรับได้ดีหมดครับเพราะ range ที่กว้างของความถี่นั่นเองครับและข้อสุดท้ายนี่เป็นข้อสำคัญของเจ้าหูฟังตัวนี้เลยครับถึงแม้ว่ามันจะรองรับการเล่นเกมทุกแพลตฟอร์มครับอย่างที่บอกครับตัวนี้ทำมาเพื่อ PS5 โดยเฉพาะครับเพราะมันสามารถใช้งานกับ Template 3D Sound ได้ครับเสียง Template 3D Sound คืออะไรครับเสียง Template 3D Sound คือเสียงที่เราสามารถได้ยินเสียงเกมแบบ 360 องศาครับเป็นรายการข่าวไปแล้วครับมันไม่เหมือน 7.1 กับ 5.1 นะตัวนี้มันจะเป็นระบบใหม่ของ PlayStation ที่ออกแบบมาให้การเล่นเกมของเราเนี่ยได้อรรถรสที่ดีมากขึ้นครับซึ่งตัวนี้เป็นหูฟังที่รองรับที่มีในตลาดตอนนี้ครับใครที่อยากได้หูฟังดีๆไว้เล่นเกม PS5 อยากได้เสียงดีๆก็ซื้อตัวนี้ไปเลยครับแต่ย้ำไว้ก่อนนะครับว่าตัวนี้ครับไม่รองรับระบบเสียงแบบ 7.1 ครับเป็นแค่สเตอริโอเท่านั้นครับแต่ถ้าเล่นกับ PS5 จะได้เสียงแบบรอบทิศทาง 360 องศาครับต่อไปครับเป็นรีวิวการใช้งานจริงแล้วครับซึ่งผมเนี่ยไปแอบใช้งานมาหมดแล้วครับทุกรูปแบบทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น iPhone Android Nintendo PlayStation PC หรือแม้แต่ PlayStation 5 บอกเลยว่าตัวนี้ครับหูฟังตัวนี้ครับไม่ว่าจะเล่นกับแพลตฟอร์มไหนใช้งานได้ดีทุกแพลตฟอร์มครับเสียงหูฟังตัวนี้เบสเนี่ยจะเป็นประมาณว่ามีเบสที่อิ่มครับแล้วก็มีเสียงปะทะที่ดีครับแต่เบสจะไม่อู้ไม่บวมจนไปกลบเสียงด้านอื่นครับทำให้ได้ยินเสียงย่านอื่นได้ดีเช่นกันครับย่านเสียงกลางครับเสียงกลางนี้ทำได้ดีพอๆกันครับแล้วไว้ฟังเพลงเสียงร้องเนี่ยจะเด่นออกมาพอสมควรครับซึ่งใครที่ชอบแบบเว้นฟังเพลงด้วยตัวนี้ก็ทำได้ดีครับเสียงแหลมครับเสียงแหลมตัวนี้ครับไม่แหลมแบบบาดหูครับจะเป็นแหลมแบบแหลมใสครับแล้วก็มีประกายครับทอดยาวไปปลายครับซึ่งเวลาเล่นเกมพวก Open World เนี่ยหูฟังตัวนี้เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆนะไม่ว่าจะเป็นเสียงแบบใบไม้เสียงไม้เสียงนกอะไรพวกนี้ที่เป็นเสียงแหลมๆเล็กๆเนี่ยตัวนี้เก็บเสียงได้ดีม มากครับ ต่อไปครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งของ character หูฟังตัวนี้ก็คือเวทีเสียงครับหูฟังตัวนี้มีเวทีเสียงที่ค่อนข้างจะกว้างครับเวทีเสียงค่อนข้างจะกว้างแล้วมันดียังไงครับมันดีตรงที่เวลาเราเล่นเกมที่แบบพวกเกม Open World หรือเกมแบบ FPS พวกนี้ครับเกมที่เราต้องฟังเสียงระยะแบบศัตรูเดินมาหรือเสียงระยะแบบความต่างของมิติอย่างเงี้ยเวทีเสียงที่กว้างของหูฟังตัวนี้มันทำให้เราแบบแยกชั้นเสียงได้ดีมากเท่าที่ผมได้ลองเล่นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยหูฟังตัวนี้เหมาะกับการเล่นเกมแบบ Open World นะเกมแบบ Triple A อ่ะอย่างเกมพวกแบบ Mon Hun Horizon Zero Dawn อะไรพวกเนี้ยหูฟังตรงนี้ทำได้ดีมากครับแนว FPS ก็ทำได้ดีเช่นกันครับแต่อาจจะแยกเสียงทำไม่ดีเท่าหูฟังที่แบบทำมาเพราะเกมแนว FPS ครับสรุปสุดท้ายครับใครที่ต้องการหูฟังกับ PS5 ดีๆนะหรือหูฟังที่ไปเล่นเกมดีๆสักตัวนะแล้วก็มีงบประมาณที่ค่อนข้างถึงผมแนะนำเลยว่าตัวนี้ถือว่าเป็นหูฟังที่จบได้ตัวหนึ่งเลยเน้นไปที่ทางคอนโซลซะมากกว่านะถ้าเป็นเน้น PC เนี่ยหูฟังตัวนี้อาจจะแบบไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่เพราะไม่มีเสียงแบบ 7.1 แต่ถ้าเป็นพวกคอนโซล mobile ตัวนี้จัดเลยครับถือว่าคุ้มแน่นอนครับราคาของเจ้าหูฟังตัวนี้ครับ steelseries Artist 7P ครับราคาอยู่ที่ 6,990 บาทครับถือว่าไม่แพงนะสำหรับคนที่มีงบประมาณถึงครับสามารถหาซื้อแล้วครับที่ร้าน BaNANA ทุกสาขา BaNANAEQuip หรือแม้แต่ในเว็บของเราครับ www.bnn.in.th ใครที่เกียจเข้าไปหาครับเพราะไม่ขี้เกียจพิมพ์ให้เมื่อยมือเงี้ยผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแค่คลิกเข้าไปครับก็จะไปเจอสินค้าตัวนี้ทันทีครับใครที่สนใจก็เข้าไปซื้อกันได้ครับรับรองว่ามีของให้คุณไปใช้งานอย่างแน่นอนครับผมสุดท้ายครับนี่ เท่ๆ เห็นไหมใส่เท่ไหมพอดีหัวใส่ได้นิ่มมาก ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง YouTube Channel ของเราด้วยครับ ใครที่ชอบรายการเกมเมอร์อย่างนี้ครับ ไม่ค่อยมีสาระไม่รู้พูดอะไรพูดเร็วเหลือเกิน ก็ช่วยแชร์กันหน่อยนะ ใครช่วยแชร์กันเยอะ Subscribe เราจะได้ขึ้น วิวจะได้ขึ้น มีโฆษณาเข้ามาเราจะได้ทำงานดีๆอย่างนี้กันต่อไปครับ แล้วก็ใครที่เจอโฆษณานะ ถ้ามีเวลาดูก็ดูสักหน่อยมันจะได้มีรายได้เข้ามาให้พวกผมนะครับ แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น IG Line @ YouTube Channel ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook ที่คุณดูอยู่ไปติดตามให้ทุกช่องทางนะครับ เพราะว่าจะมีโปรโมชั่นดีๆออกมาเสมอครับ และจะบอกว่าโปรโมชั่นแต่ละที่เนี่ยบอกเลยว่าไม่เท่ากันนะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Gaming Gamer คลิปนี้ครับ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเจ้าหูฟังตัวนี้ หรือคำถามเกี่ยวกับ Gaming Gear ถามเข้ามาได้เลยที่ใต้คอมเมนต์นี้ครับ เดี๋ยวพวกเราและทีมงานจะเข้าไปตอบให้ได้ทุกคำถามครับจากคลิปนี้ครับผมจอห์นวัคและรายการ BaNANA Gaming Gamer ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ